รีวิวผลงาน ลูกค้าร้านสปาต่างประเทศ สั่งตัดผ้าปูเตียงนวดไซส์ใหญ่พิเศษกับร้านเรา ตัดออกมาแล้วผืนใหญ่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ เป็นการตัดเอาผ้าสองผืนมาเย็บต่อกันนะคะ ทางร้านตัดความยาวให้ลูกค้าฟรี ในกรณีที่ลูกค้าซื้อยกพับ จะเตียงสั้น เตียงยาว เราตัดให้เป๊ะตามออเดอร์เลยค่ะ ผ้าพิมพ์ทองลายไทย ลายคม สีชัด แบบพรีเมียม มีให้เลือกหลายลายหลายสี เข้ากับธีมร้าน ผ้าทำจากคอตตอนแท้ 100% มีให้เลือกทั้งแบบพับ และแบบผืนยาวต่อเนื่อง ไม่สะดุดสายตาแน่นอน ใช้ปูเตียงนวด ปูเตียงสปา หรือแต่งร้านให้ดูแพงก็เวิร์กสุดๆ สั่งตัดได้ตามขนาดเลยนะ สนใจแบบไหน ทักแชทมาคุย หรือปรึกษากับทางร้านได้เลยค่ะ